Action สวัสดีครับ วันนี้นะครับ mvpthailand นะครับ ออกสื่อครั้งแรกนะครับ ในคอนเซ็ปต์ที่ชื่อว่า อย่าได้แคร์สื่อนะครับ ก็วันนี้นะครับ เรานี่ครับรองเท้าตัวนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ในมือนี้นะครับ ก็เพิ่งได้มาวันนี้เลยนะครับโอ้โห มีบุรุษไปรษณีย์นะครับ ใจดีมาส่งให้ถึงบ้านนะครับ นี่นะครับอ๋อผิดด้านนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้เพื่อนๆหลายคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ นั่นคือ Nike Zoom KD3 นั่นเองนะครับ ก็ <coughs> เหตุผลที่คู่นี้มาอยู่ที่บ้านผมได้นะครับ เพราะว่าผมส่วนตัวนะครับ ชื่นชอบในสไตล์การเล่นของ Kevin Durant เป็นอย่างมากนะครับ ก็เคยเขียนบทความบางบทความเคยแปลบทความที่เกี่ยวกับแรงบันดาลใจในการ เล่นกีฬา basketball ของ <coughs> Kevin Durant มาแล้วนะครับ รองเท้าคู่นี้ จัดได้ว่าเบาครับ นี่นะครับเบามากนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับมี Flywire เทคโนโลยีนะครับ มีอยู่ ตรงนั้นข้างตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความกระชับนะครับ ความทนทาน เวลาแบบแหกโค้งนะครับ ตรงนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็ พื้น <coughs> หนังนะตรงนี้นะครับจะเป็น Reflect นะครับ Reflect 3M นะครับ ก็จะสะท้อนแสงแฟลชนะครับ เวลา นักข่าวมาถ่ายรูปเราตอนเราเล่นบาสแข่งในสนามนะครับ ก็สีนี้นะครับเป็นสีที่ค่อนข้างหายากนะครับ ที่ต่างประเทศก็เข้าแถวต่อคิวซื้อกันนะครับ หมดภายในชั่วโมงแรกเลยเหมือนกันนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ได้มาด้วยความยากลำบากนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับผมประทับใจมาก ก่อนหน้านี้ผมเคยมี รุ่นหนึ่งนะครับ ซื้อมานะครับ ใส่ไม่ได้นะครับ ซื้อมาแล้วมันใหญ่ไปใส่ไม่ได้ ก็ขายต่อให้เพื่อนไปนะครับ ก็ตอนนั้นเอาตัวดิวฟรีแมนมานะครับ เป็นสีเหลืองดำอันนั้นก็สวยเช่นเดียวกัน ส่วนระบบของ ตัว KD3 ตรงนี้นะครับ ก็ <coughs> ระบบรองรับแรงกระแทกนะครับ จะเป็น Zoom Air นะครับ ที่ด้านหน้าเท้านะครับ ก็ ทำให้มีความเหมาะเป็นอย่างมากนะครับสำหรับคนที่เล่นในตำแหน่งที่เน้นการวิ่ง นะครับโดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วรองเท้า KD ก็จะออกแบบมาตามสไตล์ลักษณะการเล่นของ KD ไปด้วยนะครับ ไปในตัวนะครับ ก็ สีนี้ก็เป็นสีคริสต์มาสนะครับที่ สวยมากนะครับ ในความเห็นผมนะครับ ในรูปในวิดีโออาจจะดูซีดๆไปนิดนึงนะครับ แต่ของจริงแบบเหลืองเหลืองมาก เหลืองเข้าตา สุดๆนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้ชอบเป็นพิเศษครับ นี่ครับ ลิ้นรองเท้า นะครับ เพิ่งเคยเห็นแบบนี้ครั้งแรกนะครับ <coughs> เยี่ยมมากเลยนะครับ นี่ก็ ตรงนี้ก็จะลื่นๆมันๆนะครับ มีวงกลมสีส้มนะครับ ภายในนะครับ นี่นะครับโอ้โหไม่เห็นเลยเลยใช่ไหมครับอย่าดูเลยครับ นะครับ ก็ สวยครับ ใช้ได้ ของใหม่ก็งี้ครับ สวยทุกคู่ครับ ใช้ไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้ก็ พื้นนี่พื้นนะครับ พื้นเป็นลักษณะคล้ายๆ เป็นยางดิบนะครับ เป็นแบบเป็นยางดิบ สีเหลืองใสๆโดยที่ตัวนี้นะครับ รายละเอียดเยอะมาก ลายของพื้นเนี่ย ก็ยังมีตัวเลขตัวเล็กๆ เขียนอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีรูปสายฟ้าด้วยสายฟ้า พื้นนะครับ เป็นลายสายฟ้าเห็นไหมครับเนี่ย สงสารคนดูยังเลยครับ ตรงนี้นะครับ สายฟ้านะครับ โอกาโฮมา City Thunder หรือโอกาโฮมา Thunder City อ้าวเอา City Thunder ถูกแล้วนะครับโอเคนะครับ นี่นะครับ หลักฐานนะครับ มี Zoom Air Zoom Air เขียนไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ Zoom Air นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ก็สวยงามครับ สวยงามครับ ว่างๆก็ เราจะได้เจอกันใหม่นะครับ ในโอกาสหน้าเมื่อมีรองเท้าคู่ใหม่มาถึง มือผมอีกครั้งหนึ่ง ครั้งแรกในชีวิตครับ ออกสื่อครับ ขอบคุณทุกคนที่ อดทนดูความปัญญาอ่อนของผม